เอ็ดบ่ได้เดี๋ยว
เอสก็เร็วพูดอะไร สี่ จี นะ
ของการใช้ดิไปใส่
เวที
เคยมาจากงานเขาถามว่าใช่หมอนอิงไหม
เฮ้ย
ว้าว
แม่นบ่แม่นบ่
ไอ้พวกคนที่ตอบว่าจะได้
ใช่หมอนอิงไหมดิ
เขาบอกเลยอิงเนี่ยแต่ว่าสภาพเน่าๆนี่ได้อยู่หมอนเรา
เออ
เอื่อยเอื่อยเอาคือบ่เอาแม่เบิงเอาไอ้เอาแม่ไทยเนี่ย
จะคือกันมองใดอะ
เอาเขา
นะ
เย็นมันไม่คลิปอะไรเขาบอกว่าหมอนอิงไหมจับมือหน่อย
โอ้
หลานเลยบอกไปว่าหมอนอิงสภาพซักแล้วก็บ่ให้ซักจ้ะ
หมอนอิงยังไข่หมดแรงแง่เนี่ย
โอ้ย
แม่จะบอกแม่ก็เลยจะเบิ่งดีๆดู
โอ้ยการอาบอยู่ยิงว่าอาบน้ำ
อุ้งอิงหลุนบ้านซักด้วยกัน
คือมาจาก
อีเลีย
นะ
พอบีแล้วไปปฏิบัติธรรม
บอไพ่หลาไปปฏิบัติธรรมคือกันมื้อนี้
ใส่ชุด
เพิ่นได้เพิ่นได้ของดีหลายกว่าชิดเอกไหมมื้อนี้
ไปหาดูก็มูด
เฮาไปหาดูกว่าหมู่เฮาบ่ได้หยังแต่เพิ่นไปมือเดียวหอบเอาหอบเอาจนเต็มกับมือกับมือหน่อยๆเพิ่นแหมหอบเอาหอบเอาโอ้ยยังบ่พอเด้
เออ
เพิ่นสั่งอีกได้ว่าพระอาจารย์หนูอยากได้อันแบบน้อยๆช่ำนี้เพิ่นว่า
อ่า
เฮ็ดให้หนูแหน่อันน้อยๆช่ำนี้พระอาจารย์หงายหลังตึงอยู่เลย
คือมาจากไหน
เอา
สั่งได้เนาะ
อุ๋งอิ๋งสั่งได้เด้
สั่งพระอาจารย์เร็ว
เออ
อ่าอ๋อลูกขอเนาะลูกขอมันก็สิให้ตัวเนาะ
แม่นเพิ่นเฮ็ดให้
เออลูกมันแหม
บัดนี้เพิ่นไปถึงสามคนได้พ่อแม่ลูกเนาะ
น่ารัก
ลูกนี่หอบเต็มมือเลย
อ่า
แม่นี่แห้งคัก
แม่เด้
แม่หน่อยสองมือนี่เต็มอยู่ซั่นนี่ล่ะยูย
ลูกศิษย์เองในวันนี้
ศิษย์เอกก็นั่งอยู่ข้างหลังจังซี่แหละโอ้ยพระอาจารย์เด้อศิษย์เอกนั่งอยู่พี่เด้อว่าซั่น
เออ
ถามว่าใช่หมอนอิงไหม
เมียถามว่าใช่หมอนอิงไหมหนังงานยางมาแล้วหมอนอิงไม่จับมือคนแต่แม่ติดตามอยู่คนแต่คน
เออ
นี่เอาแม่นไหนเลยเห็นบ่น่ะในข้อมันงามๆน่ะ
เออ
ปลาอะไรนะ
นี่คนอยากได้อีกเด้
แม่นบ่
ครับเป็นเป็นพิเศษทำเป็นมาเป็นพิเศษ
อันนี้เป็นลิขสิทธิ์
ครับสวดเป็นพิเศษ
อันนี้ก็น่ารัก
แบบก็เป็นเป็นของพี่หมอนเลย
แมนเพิ่นจะเบิ่งเพิ่นจะเบิ่งดวงแล้วก็เพิ่นก็ยังสวดให้เป็นจักจบจริงๆนะ
ผู้อื่นอยากได้นี่บ่มี
ไม่มีใช่
แถวกัน
ทำเฉพาะคนบัดนี้ลูกสาวเพิ่นก็อยากได้แบบนี้แบบนี้
หมอลูกสาวได้พร้อมกันลูกสาวพี่หมอนอิงแม่หน่อยอุ๋งอิง
อ่า
แต่ว่ามัน
มันใหญ่
คล้ายกัน
อ่า
คล้ายกันแต่ว่าเป็นของใคร
คุณลูกสาวมันจะจะได้น้อยกว่านี้ไหมเนี่ย
ลูกสาวเพิ่นเอาไปใส่ตู้ไว้
อุ๋งอิงเป่าเงินอุ๋งอิงเป่าของอุ๋งอิงเนี่ยเป่าเงิน
เจอกันแล้ว
ของแม่หน่อยเป่าเงินอยู่ทั้งรถ อุ๋งอิ๋งเลยว่าหลาอยากได้อันน้อยแต่ว่าหลาเอาอันน้อยๆกูก็เลยได้หาให้ไหม กูเลยว่ากระจัดเอาอันนั้นเป่าเงินไปเฮียนก็ได้
อ่า แล้วอันใหม่ให้ข้อ
อันไม่เดี๋ยวเอาไปไว้
อะไรนะ
สั่งหยังก็สั่งได้เบิดทุกอย่าง
หมาไล่
แม่บีว่าอยากได้คือพี่หมอน
น้องลีย่าโอนมาให้ ห้าบาท น้องมาบ้านนี้แถมโอนเงินติดมาให้ใหญ่
ห้าบาท
เป็นศิษย์เอกเบิ่งดู เต็มหยดนุ่งขาวเต็มหยดเลย
ลีย่าน้องลีย่า
บ่ได้หยังก็ยังมื้อนี้
ขาดก่อน
แต่ได้กิบครับ
ส่งสลิปพร้อมได้หย่อน
เพราะเพิ่นหนีเบิดเนาะ จังได๋ ชนวนเทียนดับ อ่าผู้เดียว ดับ ผู้ผู้ดับดับ
อุ้ยจะบอกว่าอยู่เต็นท์ที่เขามีขนมจีนด้วยนะ
เพราะว่ามันดับเด้
อยู่ข้างหลัง
ดับดับเพิ่นเทียนอย่างก่อนเทียนเทียน เทียนชัยเทียนเบิกเบิกก่อนเทียนทองนะ จุดแล้วปุ๊บ อันนี้มันต้องดับเด้มันต้องใส่ผู้นี่ไปดับเพราะมันดับ
กำลังเป็นสาวเด้อจะมาเด้อ
แบ่งแบ่งแบ่งคนอยู่ในพิธี
นี่จังไหนจังหวะหนูนางไก่แล้ววะ
บอบอกว่าพ่อ
แม่นกะแขกคนกลับเบิดเท่ากันนั่งขา
ไล่แปลว ไล่แปลว
ของดี
แล้วไป ฝรั่งเห็นหยังฝรั่ง ฝรั่งเห็นหยังเล่นเกม จะเป็นเจ้าของฟาร์มบ่
แม่ยังไง
มีจักไรแล้ว มีเงินจักร้อยล้านแล้ว มีมีหน้าจักไร
สารบุญให้กับลูก
มีหน้าจักไร
หน้าอะไรเดียว
ปลูกอีหยังแน่
ต่อบุญนะครับต่อบุญนี้ล่ะ
มีงัวจักตัว
ไม่มีวัวมีแต่ตุ๊กตา
มีหมูจักตัว มีหมูหาตัวมีเงินจักบาท
หมูอยู่ใส่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตามมันมันเลี้ยงกันพ่อ
ไม่หมายถึงในเกม
ทำบุญต่อบุญ มารวมที่ห้องรอพระ
ที่จริงไม่มีหรอก
เป็นประธานด้วยนะ
มันเป็นมันว่าถือเขาว่า
กันเลข
มันเป็นของแบบเขา
ฝากไว้บางคลิปแล้วกัน
เออ
กีฬาที่ได้แบ่งพันจาก พระอาจารย์แบ่งพันจาก
ปอปลาตาสวนบ้านไปหน่อยเห็นว่าตา
จากในโลกนี้ที่สุด
มันตายแล้วยี่ตาสวดตัวนั้น
เป๊ะเลย
จำไม่ได้ เลขอหย่าง
สองถึงยี่สิบครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บีบจะได้จังเหี่ยวลงเหี่ยวลง
ฝากไว้บางคลิป หลังจากจุดเทียนใช่แล้ว ประทัดเลขประทัดเลขอหย่าง ไปเบิ่งมาแล้วกัน
ซื้อมาให้ผู้ใดแม่ เขาถามว่าเขาเล่นโทรศัพท์เป็นบอมันสามารถเอาของเล่นแบบ มันบังคับ
แม่ ดีมาก
มันจะค่อยสมาธิเข้าได้เนาะ
แม่
สมาธิมันสิมา
ฝึกสมาธิด้วย ก็ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนลุง
เขาได้สัมผัสอีหลีเขาได้จับอีหลี ได้ยินบ่ฝรั่ง
เขาเรียกว่า
มันเป็นว่าเลี้ยงหมูอยู่นั่น
มันไม่ใช่แค่ของเล่นมันเป็นเครื่องผ่อนคลาย เหมือนที่เปาอะชอบเล่นไพ่มันไม่ใช่ของเล่น
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
มันเป็นเครื่องผ่อนคลาย
เอาเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ฝึกสมาธิ
เรื่องจริงเหรอ
ตาละสองบาท
ฝึกสมาธิ
จริงๆไม่ได้เล่นเอารวยเล่นเอา
ฝึก ฝึกฝึกสมอง
แต่เริ่มเริ่มเสียเริ่มเครียดแล้วเริ่มเริ่มแต่ละสีแต่ละเศร้าไป
เอาเงินขึ้น
เออตอนแรกมันผ่อนคลาย
มันเริ่มผ่อนคลาย
เริ่มเครียดเริ่มเครียด
มันเริ่มเอาแล้ว
เอออันนี้เราต้องมอง
พี่หมอนหมอนพี่หมอนอิงจะไป แต่งหน้าทำผมตอนไหนเนี่ย
อันนี้มันเอาจากสภาพพันจัง
หมอนเน่าสภาพเขาได้ซัก
เดี๋ยวดีบอกจำแก จังชุกชกเลยที่พ่อก็ได้
ว้าหาว่า
เคยบอกว่าที่มันเขาใจทะเลาะกัน
หาว่าถ้าลูกสาวพ่อเจ้าคณะภาคซีพุ่นเด้ ผู้จักเจ้าคณะภาคซีบ่เอา แปลความหมายว่าหยัง พระนี่เพิ่นก็สิมีภาคประจำคุ้มคุ้มแต่ละคณะสงฆ์เพิ่น เจ้าคณะภาคซีนี่คือคุ้ม ในเขตกรุงเทพนครหลวง เพิ่นมาปล่อยหลานจากที่นี่
อาบน้ำหมดเลย
แม่น เพิ่นก็เลย แม่นเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์เพิ่น
อันนี้บอกเรื่องจริง
เขาก็เลยไปขอ ให้หลานของพวก
แม่แล้วก็ถ่ายรูปนะอันนี้บริลาอุ้งอิงพะนะคือแม่ก็เลยว่าสิแม่จะบอก
หนูกับอุ้งคือกันค่ะอุ้งอัง
พ่อ
ลังเงา
ครับโทรศัพท์กูยังเลิศกว่าอีก
มามาย่ายมาเร็วเร็ว
ก็จะเลิศออกไป อยากกันเน็ต
เรียบร้อยค่ะ
พี่หมอนมันมีหนูในเกม
มีมีได้อุ้งสองอุ้งเลย
เดี๋ยวก็แนะนำนะพี่เอ็ม
จะบอกกันใช่
ใส่
ใส่พอกันใช่ โอ้มาแล้ว
เจาะเอาแปดนาทีกับแปดนาทีเถอะ
คุณน่ะ คุณน่ะ
เปียไปต่อคิว ไปต่อคิว
พ่อกันชัยสายเปย์ครับคุณน่ะ
คิวเปียไปต่อคิว
เบียร์เบียร์คุณน่ะ
ของไป
คุณน่ะโอ้
อีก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 
คุณน่ะโอ้
อีก
คุณน่ะ
ถอยหลังแล้วถอยหลังแล้วขาถอยหลังแล้ว